คือเริ่มรู้ตัวแล้วว่าท้องตั้งแต่ปีใหม่
อืม
ก็ไปหาหมอครั้งที่สอง
ค่ะ
ไปฟังผลเลือดครั้งที่สองอะค่ะ
ค่ะ
ระหว่างรอก็ มันก็มีเลือดซึมๆตอนเข้าห้องน้ำอะค่ะ
อืม ค่ะ
ใจก็ไม่ดีก็หาข้อมูล
อืม
ทำไมถึงมีเลือดซึมเลือดออกอะไรเงี้ยค่ะแล้วสักชั่วโมงหนึ่งก็
อืม
รู้สึกไม่ดีก็เลยเดินไปบอกพยาบาลว่าขอพบหมอก่อน
อืม
หมอก็อัลตราซาวด์ดู ก็ปรากฏว่าเจอเด็ก
ค่ะ
แต่หัวใจไม่เต้นแล้ว
อืม กี่วีก
ช่วงกลับบ้านไป3 วัน
ค่ะ
นอนนิ่งๆเลยไม่ลุกไปจากเตียงเลยค่ะนอกจากห้องน้ำก็มีเลือดออกตลอด
ค่ะ อืม
พอวันที่3รู้สึกปวดเอ็นปวดเหมือนคลอดลูกอะค่ะ
เหมือนบีบ อืม
บีบปวดบีบปล่อยอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็รีบเลยรีบลุกแล้วไปโรงพยาบาลเลยประมาณ
ค่ะ
ตี 4อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ปวดบีบอย่างเงี้ยตลอดทางจนถึงโรงพยาบาล พอลงรถมันก็ดังโป๊ะอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรดังโป๊ะแม่
อาการเหมือนถุงน้ำคร่ำแตกอะ
โอ้ สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก BabyandMom นะคะ ยินดีต้อนรับคุณแม่ทุกท่านเข้าสู่รายการสักวันฉันจะเป็นแม่ค่ะ ครูก้อยจัดรายการนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนความรู้และเคสประสบการณ์ของคุณแม่ที่มีบุตรยากนะคะ เพราะตัวครูก้อยเองก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่มีปัญหาผู้มีบุตรยาก แล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการหันมาปรับเปลี่ยนการทานอาหารโภชนาการ ในเรื่องของการบำรุงไข่ การเตรียมผนังมดลูก และการปรับสมดุลฮอร์โมนนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์ และก็เตรียมความพร้อมให้การตั้งครรภ์นั้นเป็นครรภ์ที่สมบูรณ์แข็งแรงที่สุดค่ะ คุณแม่ท่านนี้นะคะ อายุ 39 ปีนะคะ เคยมีลูกมาแล้ว 1 คน ตอนนี้ลูก 5 ขวบแล้วค่ะ แต่คนที่2เนี่ยพยายามมาเท่าไหร่ก็ไม่ติด เคยติด 1 ครั้งแต่ก็แท้งไปตอนตั้งครรภ์ได้ 6 สัปดาห์ หลายๆคนอาจจะมีปัญหาแบบนี้ค่ะ ท้องแรกท้องง่าย แต่ท้องหลังทำยังไงก็ไม่ติดสักที ลองมาคุยกับคุณแม่สุเมธินีนะคะ ว่ามีเคล็ดลับอย่างไร บำรุงร่างกายยังไง ให้น้องคนที่2มาในวัย 39 ปีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ครูก้อยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณก้อย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณแม่อยู่ในรายการสักวันฉันจะเป็นแม่นะคะ
อ๋อค่ะค่ะยินดีค่ะ
แม่ต้อยอายุเท่าไหร่คะ
ปีนี้39ค่ะ
39 แล้ว โห นะคะ อายุ 39 แล้วทำงานอะไรคะคุณแม่
เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจอะค่ะ
ค่ะ อยู่จังหวัด
เทพค่ะ
อยู่กรุงเทพนี่เองนะคะ แต่คุณแม่ต้อยนี่คือจริงๆแล้วเป็นเคสที่มีลูกมาแล้ว1คน
มีลูกมาแล้วค่ะ
กี่ขวบแล้วคะคนโต
5 ขวบค่ะ
5 ขวบนะคะ วันนี้จะคุยกันในแง่ของเป็นเคสที่บางคนเนี่ยมีลูกมาแล้ว แต่ว่าท้อง2เนี่ย ทำยังไงยังไงก็ไม่มาสักที เดี๋ยวย้อนไปนิดนึงเคยดูรายการสักวันฉันจะเป็นแม่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ ดูอยู่ค่ะ
แม่ชอบ ช่วงไหน EP ไหนมากที่สุด
หลายหลาย EP อยู่นะคะแต่ว่าแต่ละเรื่องราวของเขาก็ หนักอยู่พอสมควรนะ ครูก้อย <chuckles>
เนาะส่วนใหญ่ก็จะเห็นเลยถึงความ
ฟังแล้วก็ลุ้น
ลุ้นตามมีความหลากหลาย
ลุ้นว่าจะจบยังไง
ใช่เพราะว่าบางคนคิดว่าเอ้ยเราท้องยากแล้วนะอยากให้ลองฟัง บางคนท้องยากกว่าเราอีกใช่ไหมคะก็ยังเป็นกำลังใจให้กับแม่ๆคนอื่นๆเดี๋ยวเราย้อนกลับไปคุยค่ะคุณแม่
ใช่ค่ะ
ต้อยนะคะตอนแรกไม่ได้มีปัญหามีบุตรยากอะไรถูกไหมคะท้องคนแรกตอนอายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ 33ค่ะ อายุ 33ก็ปล่อยเลย
33 ก็ติดเลย
ก็ประมาณ2-3 เดือนได้ค่ะถึงจะ
โอ้ก็เร็วค่ะเร็วอายุ33ก็ไม่ถือว่าอายุน้อยนะ33 นะคะก็แสดงว่ามันก็เป็นการพิสูจว่าเอ๊ะสามีก็ไม่ได้มีปัญหาเพราะว่าสามารถทำให้เราท้องธรรมชาติได้ฝ่ายผู้หญิงก็อายุก็เกือบๆแล้วล่ะ35ก็ท้องธรรมชาติได้คราวนี้5ขวบแล้วเพิ่งจะปล่อยหรือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปล่อยมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ปล่อยมาสักพักแล้วค่ะตั้งแต่ น้องได้ 4 ขวบแล้วค่ะ
ก็คือทิ้งไว้4ขวบถึงจะเริ่มปล่อยใหม่ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
4ขวบก็ปาไปเกือบ38 39เนาะ
ค่ะ
นะคะตอนนั้นเรามีความรู้ไหมคะว่ายิ่งอายุมากไข่เริ่มด้อยคุณภาพ
อ๋อรู้ค่ะอันนี้ทราบก็ศึกษาเรื่อยๆอะค่ะแต่ว่าไม่ได้รู้ลึกอะไรจริงจัง
แต่ตอน
รู้ว่าถ้า35แล้วเนี่ยมียากแล้วนะ
แต่ตอนนั้นเราก็ยังโฟกัสให้เวลากับลูกคนแรกอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วก็เพิ่งมาเริ่มปล่อยจริงจังนี่เมื่อไหร่คะแม่
ปลายปี60ค่ะ
ก็2 ปี3ปีอยู่เหมือนกันเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ที่ปล่อยกันมาตอนนั้นเราพอไม่ติดเนี่ยเราเริ่มไปพบหมอหรือยังคะ
ยังค่ะยังต้องลองธรรมชาติอยู่เพราะว่าพ่อเขาเป็นคนที่ อิงหลักธรรมชาติถ้าเขาจะมาก็มา
อ๋อฝ่ายคุณพ่อ
ชอบพูดประมาณเนี้ย
ก็คือถ้าเขาจะมาเขาก็มาเองเพราะว่าเราก็เคยท้องธรรมชาติกันได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคแล้วคราวนี้ แม่ต้อยมาเจอครูก้อยได้ยังไง
ก็คือก็เฟซบุ๊กเนี่ยแหละค่ะเลื่อนผ่านเลื่อนผ่านแต่ว่าการที่จะ เพจครูก้อยจะเข้ามาเนี่ยจะ search หาพวกเกี่ยวกับ ทำไมถึงแท้ง
อ๋อใช่
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ลืมไปว่าแม่ต้อย
แล้วเพจอย่างเงี้ยจะขึ้นมา
เคยแท้งด้วยนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตอน12
อ๋อคือแสดงว่าเคยติดมาแล้วก่อนหน้านี้อีกเหมือนกันตอนนั้นตอนที่ติดครั้งนั้นตอน ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วหรือว่ายังไงคะ
ปี61ค่ะก็เดือนกุมภา เดือนกุมภานี่ก็ได้ประมาณ 6 วีคนั่นนะคะจำไม่ค่อยได้อะค่ะแต่คือเริ่มรู้ตัวแล้วว่าท้องตั้งแต่ปีใหม่
อืม อืม
ก็ไปหาหมอครั้งที่สอง
ค่ะ
ไปฟังผลเลือดครั้งที่สองอะค่ะ
ค่ะ
ระหว่างรอก็ มันก็มีเลือดซึมๆตอนเข้าห้องน้ำอะค่ะ
อืม ค่ะ
ใจก็ไม่ดีก็หาข้อมูล
อืม
ทำไมถึงมีเลือดซึมเลือดออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสักชั่วโมงหนึ่งก็
อืม
รู้สึกไม่ดีก็เลยเดินไปบอกพยาบาลว่าขอพบหมอก่อน
อืม
หมอก็อัลตราซาวด์ดู ก็ปรากฏว่าเจอเด็ก
ค่ะ
แต่หัวใจไม่เต้นแล้ว
อืม เดี๋ยวถามนิดนึงว่าก่อนหน้านั้นเคยเห็นหัวใจเต้นหรือยัง
เต้นค่ะมีค่ะ
ก็แสดงอ๋อ
มีถุงตั้งครรภ์ใช่ค่ะ
แล้วก็เคยได้ยินเคยเห็นเสียงสัญญาณชีพแล้วด้วยหรือเห็นแต่ถุงตั้งครรภ์ก่อนตอนแรก
เห็นแต่ถุงตั้งครรภ์ใช่ค่ะ
คราวนี้หมอก็มา
เพราะว่าไปเร็วไป
นัดอีกรอบ
หมอก็บอกว่าเดี๋ยว กลับบ้านไปพัก
อืม
นัดอีกทีหนึ่ง1 อาทิตย์
ค่ะ
1 สัปดาห์ค่อยมาเจอกัน
ก็คือ6วีคพอดีตอนนั้น
ใช่ค่ะ
ซึ่ง6วีคเนี่ยตามหลักแล้วคือต้องเจอหัวใจแล้ว ตามพัฒนาการนะคะแต่ปรากฏว่าก็ไม่เจอหัวใจ
ค่ะ
ตอนนั้นคุณหมอให้ใช้วิธีการเหน็บยา
ก็คือเขาให้กลับบ้านไปพักแล้ว
อืม
ภาวนาว่าขอให้หัวใจเด็กกลับมาเต้นอีกครั้งหนึ่ง
อืมกี่วีค
ช่วงกลับบ้านไป3 วัน
ค่ะ
นอนนิ่งๆเลยไม่ลุกไปจากเตียงเลยค่ะนอกจากห้องน้ำก็มีเลือดออกตลอด
ค่ะ อืม
พอวันที่3รู้สึกปวดเอ็นปวดเหมือนคลอดลูกอะค่ะ
เหมือนบีบอืม
บีบปวดบีบบ่อยอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็รีบเลยรีบลุกแล้วไปโรงพยาบาลเลยประมาณ
ค่ะ
ตี 4อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ปวดบีบอย่างเงี้ยตลอดทางจนถึงโรงพยาบาล พอลงรถมันก็ดังโป๊ะอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรดังโป๊ะแม่
อาการเหมือนถุงน้ำคร่ำแตกอะ
โอ้ มันมีเสียงแบบรู้สึกอย่างนั้นเลยในร่างกายเราโอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแบบห้ลุดออกมาเลยแต่ว่าแม่ ใส่ผ้าอนามัยไว้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
อาการปวดท้องก็หายไปเลย
มันหลุดแล้วเห็นถุงเลยไหมคะแม่ถึงเห็นเป็นถุงตั้งครรภ์เลยไหมคะ
ปลิดทิ้งเลยค่ะ ยังค่ะน้ำเป็นน้ำคร่ำ
อ๋อเป็นแค่น้ำใสใสๆแบบเหมือนกับเลือดเลือดจางๆอา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เข้าห้องฉุกเฉินไป ตรวจปัสสาวะ ก็เลยไปนั่งโถ
ค่ะ
แล้วก็หลุดออกมาเลยค่ะ
เป็นถุงเลยถูกไหมคะ
เป็นถุงเลยค่ะ
โอ๊ยคือเข้าใจเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าครูก้อยก็เคยแท้ง แล้วก็รู้ว่า
อืมค่ะ
มันเป็นถุงเพราะว่าเรานั่งโถเนี่ยแหละค่ะแล้วหลุด
ค่ะ
พรวดออกมาเป็นถุงมันจะชัดนะบางคนเขาบอกว่าเอ๊ะมันเป็นก้อนเลือดจากประจำเดือน
ค่ะ
ที่ค้างๆหรือเปล่ามันไม่เหมือนนะ
ไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ
เขาใช้ถุงมือแล้วก็ ล้วงขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเก็บ
อ๋อ
ไว้เพื่อไปตรวจ
อ๋อคือคุณหมอใช้ให้เราหยิบหรือคุณหมอ
ให้ พยาบาลค่ะ
อ๋อพยาบาลใช้ถุงมือแล้วล้วง
อ่า
ชิ้น
ชักโครกค่ะ
อันนั้นอะมาเพื่อที่ไปตรวจสอบ
ชิ้นเนื้อตั้งครรภ์ใช่ค่ะ
ว่ามันคือถุงตั้งครรภ์หรือเปล่า
อ่าใช่ค่ะ
สุดท้ายก็คือถุงตั้งครรภ์ได้หลุดออกมาแบบ
ถุงตั้งครรภ์หลุดออกมาแล้ว
เขาเรียกว่าแท้งครบ
ค่ะค่ะคุณหมอบอกแบบนั้น
คื อหลุดออกมาเองตามธรรมชาติไม่ต้องใช้ยาเหน็บ
ค่ะ
ไม่ต้องขูดมดลูกถูกไหมแม่
ค่ะค่ะไม่ตรวจค่ะจากนั้นก็คืออัลตราซาวด์ดู
เป็น เกลี้ยง
มดลูกค่ะว่า เกลี้ยงหรือยัง
ถ้าเกลี้ยงแล้วก็คือจบกลับบ้านไปพักผ่อนได้ไม่ต้องขูดมดลูกอันนี้เรียกว่าแท้งครบ
ค่ะกลับบ้านได้ใช่ค่ะไม่มียาให้กินอะไร
นะคะ
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่มาจากความที่โครโมโซมของตัวอ่อนผิดปกติเอง คือตัวอ่อนเขาผิดปกติเองเขาก็จะยุติ
ค่ะ
การพัฒนาก็คือไม่มีหัวใจไม่ไปต่อร่างกายก็จะขับ ให้เกิดการแท้งในไตรมาสแรกอันนี้คือสามารถเจอได้กับเคสที่อายุประมาณ35ปีขึ้นไปก็จะมีโอกาสแท้งได้ประมาณ
ค่ะ
15% ของทุกท้องนะคะเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะไม่เข้าใจเอ๊ะ
ค่ะ
ฉันไปยกของหนักไหมฉันไป
ค่ะใช่ค่ะหาข้อมูลจนมาเจอเพจเนี้ยค่ะ
โทษตัวเอง นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้แม่มาค้นข้อมูลแล้วเจอกับครูก้อยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราคือเคสเดียวกันไง
คือสงสัยตลอด มีอะไรอยู่ในหัวตลอดว่าเราไปทำอะไร เรายกของหนักเราขับรถเราเกร็งเราเครียด ทุกอย่างเลยค่ะคือโทษแบบ
เราโทษตัวเอง
สภาวะตัวเองของตัวเองอะค่ะเนี่ย
ใช่ใช่นี่คือจุดเริ่มต้นเดียวกันเลยกับที่ครูก้อยสร้างเพจ BabyandMom ว่าทำไมฉันถึงแท้งแล้วจึงเป็นที่มาของการบำรุงร่างกายดูแลตัวเองเพื่อการตั้งครรภ์ครั้งต่อไป
ค่ะ
จะต้องเป็นการตั้งครรภ์ที่สมบูรณ์แข็งแรง คุณแม่เริ่มศึกษาแล้วปฏิบัติตามเห็นเขียนมาให้แอดมินดูค่อนข้างเป็น
ค่ะ
step ตามคัมภีร์เลยลองสรุป step ที่คุณแม่บำรุง ตอนนั้นบำรุงตั้งใจจะไปทำ
ก็
ICSI หรือเปล่า
ทำตาม step ของ โรงพยาบาลค่ะของคลินิกผู้มีบุตรยากก่อน
อืมค่ะ
ก็คือตรวจเลือด อ่าเขาจะทำให้ตาม step เลยอะค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจที่จะไป ICSI ทีเดียวเลย
อ๋อตั้งใจจะว่าเริ่มตั้งแต่ step
เริ่มตั้งแต่ตรวจเลือดตรวจหาเชื้อผู้ชายตรวจไข่
อ่า ค่ะ
ของแม่มีเยอะมีน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตาม step เลยแล้วก็อาจจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
IUI
อืม ได้เริ่มมา UI หรือเปล่าคะ
ไม่ได้ทำ
ก็คือสรุป
<chuckles> ไปตรวจเลือดเฉยๆค่ะ
อ๋อก็คือแม่ยังไม่ได้เริ่ม
แล้วก็
step อะไรสำหรับมีบุตรยากเลยใช่ไหมแค่แบบตรวจ
ค่ะ แค่ไปตรวจเลือดแล้วไปฟังผลเลือด
อ่า แค่แบบตรวจ ค่ะแล้วตอนนั้นกลับมาบำรุงร่างกายตามคัมภีร์ใช้เวลาอยู่ประมาณเท่าไหร่คะในการบำรุง
ตั้งแต่เจอเพจตั้งแต่กรกฎาค่ะ คือพอเสียน้องคนที่สองไปกุมภา หมอบอกว่าให้พัก3 เดือน
ค่ะ
3 เดือนนี้ก็หาข้อมูลอุตลุดเลยค่ะ
อืม
จนมาเจอกรกฎาเนี่ยค่ะ ตั้งแต่กรกฎาเป็นต้นไป
อืม แล้วแม่มี step การบำรุงยังไงบ้างให้แม่ๆท่านอื่นเป็นวิทยาทาน
เปลี่ยนพฤติกรรมการกินเลยค่ะ ดื่มน้ำ กาแฟนี่คือต้องทานทุกวันวันละแก้ว
อืม
ไม่แตะเลยค่ะตั้งแต่เกิด
อื ม ค่ะ
ถึงจะปวดไมเกรนแค่ไหนก็ทน เพราะว่าดื่มน้ำเอา
อืม อืม
น้ำเปล่าเอาแบบ ดื่มยังไงก็ได้ให้มันหายปวด
อืมอดทนมาก
ค่ะ แต่แล้วก็ ลองดูมะกรูด
ค่ะ
ว่ากินได้ไหม
ค่ะ
ก็แค่ซื้อมาลูกสองลูกก่อนอะไรเงี้ยค่ะว่าโอเคตัวเองกินได้กินได้ก็จัด
อืม อ๋อ test ก่อน test ก่อน
ก็ test ก่อน
อ๋อ
ค่ะแล้วก็เลือกอาหารรสหวานเด็ดขาดไม่แตะเลยน้ำตาลทรายนี่คือไม่แตะเลยเริ่มซื้อทุกอย่างเข้ามาในตู้เย็น
อืม อืม
ที่เป็นอาหารตามคัมภีร์เลยทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ
ไข่ต้มไว้เลยอาทิตย์หนึ่ง
อืม
ข้าวกล้องหุงไว้เลยแล้วก็แพ็คเป็นวันๆนะคะเตรียมไปทำงาน
อืม อืม
ค่ะ แล้วก็เตรียม ผลไม้ที่เป็นน้ำปั่น
จะทำน้ำผักผลไม้ปั่นอืม
ตาลนะคะ น้ำผักผลไม้ใช่ใส่กล่องทัพเปอร์แวร์ไว้เลยคือเช้ามาออกไปทำงานปั่นอย่างเดียว
อืม
ปั่นเสร็จแล้วเตรียมอาหารขึ้นรถไปทำงาน
อืมมีความตั้งใจมากเนาะแล้วน้ำมะกรูดเรากิน
เป็นแบบนี้ตลอดไม่แทบจะไม่หลุดเลย
ตั้งแต่ โอ้ถ้าให้คะแนนเต็ม10ตัวเองแม่ให้กี่คะแนน
ก็น่าจะแปลกนะ
โอ้เยี่ยม เยี่ยมนะ
มีบ้างมื้อเย็นทานอาหารกับแฟนกับลูกอะไรเงี้ยค่ะหน่อย
อืม ก็แสดงว่าตอนเช้าตื่นมาเนี่ยน้ำมะกรูดเรากินให้เสร็จสิ้นไปก่อนเพราะเราไม่พกไปถูกไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
เราพกอาหารที่เราทำแบบ healthy
ค่ะ
ตามคัมภีร์พกไปน้ำผักผลไม้ปั่นเรากินให้เสร็จถูกไหม
พกไปค่ะเพราะว่าเช้านี่รถติดมันทานไม่ค่อยได้
อ๋อพกไปด้วย อ๋ออัดผงเพียวเล็กเพียวกรีนลงไป
ค่ะ
แล้วก็พกไปโปรตีนแม่ได้บำรุงด้วยไหมคะ
ค่ะ โปรตีนนี่เพิ่งจะทีแรกไม่รู้สั่งไปกล่องเดียวเอ๊ะสองกล่องมันถูกกว่าก็เลยทีหลังคือทีละสองทีละสองตลอดเลยนะคะ
อืม <laughs> โปรตีนปกติแม่แทนชากาแฟไปเลย
ก็จะเป็นมื้อกลางวันเพราะว่าเช้าจะกินคลีนเนี่ยค่ะแล้วมันจะอิ่มไปไง
ค่ะ ค่ะ
กลางวันก็คือ ช่วงหิวอะค่ะ
ใช่
แต่ซองหนึ่งก่อนแล้วเย็นกลับมา
อีกซองหนึ่ง
เย็นนี่ทานบ้างไม่ทานบ้างเพราะว่า มันอิ่มอยู่อะไรเงี้ยค่ะเป็นมื้อดึกซะมากกว่า
อืม ใช่เหมือนครูก้อยเลยครูก้อยจะกินแบบบ่ายบางคนเขาก็ไปซื้อชากาแฟใช่ไหมเราก็เชคโปรตีน
ค่ะ
แล้วบางทีตอนเย็นบางทีเรามีทานอาหารแล้วเราก็อิ่มแต่ก่อนจะนอนบางทีมีแอบหิว
ใช่ค่ะ
แอบหิวเราก็ไม่ทำอย่างอื่นกินบางคนไปต้มเส้นต้มอะไรใช่ไหมอ่ะเราก็เชคโปรตีนอ่ะจบนอนไปได้สารอาหารทำอยู่แบบเนี้ยได้คะแนน8เต็ม10ตัวเองให้เองเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันหนึ่ง
ตอนเช้านี่จะเน้นอะโวคาโดกับน้ำผึ้งชะ ลง
อร่อยเนาะ
ต้องทุกวัน
อร่อยแล้วมีประโยชน์และอิ่มด้วยครูก้อยชอบมากเลย
ใช่ค่ะ
แสดงว่าแม่เป๊ะมากที่ครูก้อยอ่านมาดูนะ ที่แม่ส่งมาให้แอดมินเนี่ยคือแบบเป๊ะเลยอะ
ค่ะ
แทบจะไม่หลุด
แต่ก็ไม่ได้ละเอียดมากนะคะไม่ได้ลงลึกแบบว่าแบบครูก้อยนะ
<laughs> บางคนบอกว่าไม่กล้าให้คะแนนตัวเองเต็ม10
แต่ว่า แต่
เพราะว่าครูก้อยเป็น10 <laughs>
เน้นสม่ำเสมอ
ใช่ค่ะ เน้นสม่ำเสมอและต่อเนื่อง
ค่ะ
นะคะ จนถึงล่าสุด เราเทสเจอ2ขีด
เพราะว่ามันเลยมาแล้วเลยประมาณ3-4วันแล้วค่ะ
ซึ่งเราเป็นคนมีรอบเดือนตรงใช่ไหมคะ
ตรงค่อนข้างตรงคือแรกๆก็เอ๊ะทำไมรอบเดือนเราเพี้ยนเพราะว่าเคยตรงตลอด
ค่ะ
เราเพี้ยนคือ เร็วอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่ามันจะอยู่ที่30วันนี่แหละ
ค่ะ
เร็วคือ24เลยนะคะห่างคือ 30 35 34 35เลยค่ะ
โอ้ ก็แกว่งๆอยู่นะ ก็คือที่ผ่านมารอบประจำเดือนเรามันอาจจะไม่ได้เป๊ะ 28 วัน เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับทำให้เรากะวันไข่ตกได้ยากขึ้น
ค่ะ
แต่พอช่วงหลังๆร่างกายเราสมบูรณ์แข็งแรงขึ้นนะคะ
ค่ะ
ทำให้รอบเดือนเรา 28 วัน เราก็นับวันไข่ตก แล้วก็เทสเจ้าตัวฮอร์โมน LH เจอ 2 ขีดเข้ม ก็ปฏิบัติการ
ใช่ค่ะ
รอบนั้นปรากฏว่าเมนขาดไป ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เมนขาดไปเทสก็เจอเลย
ใช่ค่ะ เจอ2ขีดแล้วเข้มด้วยค่ะ
โอ้โห 2 ขีดเห็นแล้วแหละในรูป 2 ขีดเข้มแบบสตรองเลยนะคะ ตอนนี้ถ้านับแล้วอายุครรภ์เท่าไหร่ละคะ
อาทิตย์หน้านี่คือ16วีคแล้ว4เดือนแล้วค่ะ
โอ้ นี่แม่ 16 วีคแล้วเหรอ ใช่ ตั้งแต่เดือนธันวาใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
นี่จะ4เดือนแล้ว ล่าสุดคือไปตรวจนิปมาแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
ผลนิปก็คือปกติ
ปกติค่ะ
โครโมโซมบางคนไม่รู้จักนิป คือนิป บางคนเรียก NIFTY test ก็คือการเจาะเลือดเพื่อ
ค่ะใช่ค่ะลุ้นอยู่นะคะเพราะว่าอายุเยอะ
เช็ค โครโมโซมนะคะ คือคุณหมอเขาก็จะแนะนำคนที่ 35 ปีขึ้นไป แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยหมายความว่าไม่ถึง 35 แต่จะขอตรวจก็ได้ เพราะว่าบางคนอยากรู้เพศ
ค่ะ
นะ ตอนนี้ก็คือเป็นลูกชายใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แล้วคนโตลูกชายหรือลูกสาวคะ
ลูกสาวค่ะ
อ๋อโอเค ปิดอู่เลยไหมแม่
ยังนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะมีต่อนะแต่ว่าเห็นคุณพ่อเขาบอกเขาจะทำหมันเองก็เลยว่าก็
<laughs> นี่ยังจะ อ๋อ อ๋อ โอเค แต่ว่าตั้งใจ
ค่อยว่ากัน
มีกี่คนแม่
แค่นี้ก็พอนะคะ
พอนะ หญิงคนชายคน ครูก้อยยินดีด้วยมากๆ
จ้ะ
วันนี้เดี๋ยวให้คุณแม่ให้กำลังใจแม่ๆที่อยู่ในวัยใกล้เลข4ค่ะ
ได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะขอบคุณเพจ BabyandMom มากๆเลยค่ะขอบคุณครูก้อยมากๆเลยค่ะที่ ใช้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ของครูก้อยมาสอนแม่ๆ ที่มีความรู้แบบ ผิดๆถูกๆเดาบ้างคิดไปเองบ้างคือขอให้ เชื่อเพจนี้เพราะว่าเขาหาข้อมูลมาแล้วเขาสรุปมาให้แล้ว ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะหลอก หรือว่าแบบ เอ๊ะเขาจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเพจนี้เขาทดลองกับ
อืม
ตัวเองและแม่ๆแล้วเป็นบทสรุปให้เราแล้วอะค่ะ
อืม
ค่ะ ก็อยากฝากให้
ค่ะ
แม่ๆนะที่แบบพยายามอยู่อะ ให้ อย่าหมดหวังนะคะพยายามต่อไป
อย่าหมดหวังนะคะแล้วก็
อย่าหมดหวังค่ะใช่ค่ะ
มุ่งมั่นตั้งใจ ทำให้ถูกต้องถูกวิธีแล้วก็ต่อเนื่อง
ใช่ค่ะบาง คนแบบคิดว่าตัวเองเจ็บตัวมาเยอะแล้วพอแล้วอะไรเงี้ยอย่าคิดแบบนั้น
อืม อืม
ให้ดูแลตัวเองให้ดีค่ะแล้วจะคิดว่าตัวเอง คุ้มค่า กับที่รอ
อืม สุดยอดครูก้อยชอบมากๆอย่าคิดว่าเราเจ็บตัวมามากแล้วผิดหวังมามากแล้วแล้วจะพอให้มุ่งมั่นตั้งใจดูแลตัวเองเมื่อสมบูรณ์แข็งแรงเมื่อไหร่เขาก็จะมาแต่ถ้าคนที่มีปัญหามากๆก็ต้องแนะนำควบคู่ไปกับกระบวนการทางการแพทย์นะคะครูก้อยขอขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณแม่ต้อยมากๆวันนี้ที่ร่วมแบ่งปันประสบการณ์ให้กับแม่ๆที่ติดตามอยู่ครูก้อยขอส่งน้ำอินทผลัม
ค่ะ
100% ตรา Pure Heaven ไปให้คุณแม่บำรุงครรภ์บำรุงน้ำนมตอนนี้ 16 วีคทานวันละ 1 กระป๋องได้เลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่ต้อยขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือ 1 เคสนะคะที่เคยมีลูกมาแล้วนะคะแต่ว่าพยายามมาหลายปีก็ยังไม่มีเบบีมานะคะจนสุดท้ายหันมาบำรุงร่างกายดูแลตัวเองนะคะปรับร่างกายของตัวเองนั้นให้สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมเบบีก็จะมาสมใจนะคะอยากให้แม่ๆทุกคนดูเคสของแม่ต้อยเป็นตัวอย่างนะคะถ้ามีปัญหาเราบำรุงร่างกายไปแล้วเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์ถ้าคนที่เคยท้องเองตามธรรมชาติได้ก็ยังมีโอกาสท้องสองได้ค่ะอย่าลืมติดตามรายการใหม่ของครูก้อยด้วยนะคะนั่นก็คือรายการครูก้อยพบแพทย์นะคะจะเป็นรายการที่ครูก้อยทำหน้าที่แทนแม่ๆนะคะไปสืบเสาะข้อมูลความรู้ทางวิชาการนะคะในเรื่องของเทคโนโลยีเจริญพันธุ์ไปคุยกับคุณหมอแบบทุกซอกทุกมุมนะคะทุกคำถามที่แม่ๆสงสัยครูก้อยจะมาคลายให้ในรายการครูก้อยพบแพทย์ค่ะและอย่าลืมติดตามเคสของแม่ๆที่น่าสนใจแบบนี้นะคะในรายการสักวันฉันจะเป็นแม่พบกันที่ BabyandMom.co.th ทุกอาทิตย์แบบนี้เสมอๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ